ช้าง
น้องวิ่งไปซื้อ
กับดักต้องกับดักช้างต้องกับดักช้าง
มันมาหามันมาหา
ไปตองไปซื้อกับดักช้างเลยไปตอง
เฮ้ยมันวิ่งไปบ้านเราแล้ว
เฮ้ยทุกคนโอ้รีบโถมมาหาป้อมมันโดนเลยทิ้งป้อมไม่ได้ไว้ที่ไอ้ปืนใหญ่นี่ก็อยู่นี่หว่า
ไม่มีช้างเลย
เอาไงวะทีเนี้ย
อะไรนกเดี๋ยวนี้กลัวปืนใหญ่เหรอ
วิ่งกลับไปซื้อกับดักช้างเลย
ตายจากไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแค่นี้มีช้างเหรอเนี่ยโอ้โห
แค่นี้มีช้าง
เรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว
เจอเตาเจอเตา
เหลือสิบนาทีนะ
เราต้องซื้อกับดักช้างมาวางค่ะ
เพราะมันหนูไม่ยิงผมตายอ่ะ
น้องธนูยิงแรงมากแค่โปรยมาโดนเลือดก็หายประมาณห้าหกร้อยแล้วอะ
ช้างถึงบ้านเราแล้วเฮ้ย
ป้อมหนู
ไหนช้างอยู่ไหน
เอาป้อมเหรอที่โดนนี่ป้อมเหรอเนี่ย
คุณปิ๊กนิกเอาปืนป้อมมายิงอัดมาเลยได้ไหมอ่ะคุณปิ๊กนิก
ช้าง
ตาย
อย่าไปตีช้างหนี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 ช้างหนีช้างหนีช้าง
กลับไปซื้อไม่ทันนะ
ไปหาป้อมมัน
ไปซื้อกับดักช้างไปซื้อกับดักช้าง
ดึงดึงดึงแจ๊หน่อยดึงแจ๊หน่อยแล้วไอ้เหี้ยช้างบุกกำแพงกำแพงก็แตกเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยกำแพงแตกหมดแล้ว
จะแตกไอ้เหี้ย
ปืนใหญ่ไม่ไม่ช่วยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าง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 มาไง
ปืนใหญ่
ตาย
ปืนไฟปืนไฟ
ปืนใหญ่
ยิงช้างเร็ว
หลุดหลุดเข้าเข้าเข้าไปก่อนเลยหลุดหลุด
ปืนไฟปืนไฟอ่ะปืนไฟกับไอ้
ปืนไฟยิงช้างแม่งเลย
ยิงช้างยิงช้าง
เฮ้ยยิงคนขี่ช้างยิงไงวะเหี้ยมี sniper
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ต้องต้องยิงช้างตายคน
ตีด้านหลังช้างนี่มันจะได้ back attack อ่ะ
โอ้ยช้างเหยียบโอ้ยใจแอนต่อยโอ้ยเอาเข้าไป
แม่งช้างมา
ไหนไหนวะ
มันรอการเย็ดเข้เถื่อนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้างช้างตายได้อยู่เนี่ยใช้ปืนใหญ่ยิงไปเรื่อยๆตายอยู่ตายอยู่เหลือ
เอาปืนไฟยิงไปก่อนเลย
ปืนไฟผมยิงอยู่ธนูปืนธนูยิงเลยธนู
ขโมยเออขโมย
ผมหลุดเมื่อกี้เนี่ยปืนไฟอ่ะ
ปืนไฟผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่
โหแม่งอย่างถึกเลย
เอาเอาเขาเขามีคนเข้าอยู่ด้วยว่ะ
นี่มัน
เสียงแข็ง
ชิบหาย
ธนูแรงธนูแรงต้องธนู
หามึงลงมาใจแอนตรงนี้ไปไหน
ไม่ใครช้างวะไอ้ฟุกไม่
เฮ้ยช่วยกูหน่อยอยู่ข้างล่างใจแอน
หลุดหลุดหลุด
ช้าง
ปิดไมค์
ช้างมา
ช้าง
ช้างมาช้าง
ตีช่วยกูหน่อยนะ
ตีอยู่ตี
ช้าง
จะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปืนไฟยิงยังไง
User left your channel.
เฮ้ยช้างช้างตีเหรอช้าง
ตีช้างเหยียบ
ช้างช้างหนีช้าง
User joined your channel.
ช้างช้าง
User left your channel. User was moved out of your channel.
ช้างหนีท่านเอ๋
User joined your channel.
เอาช้างมาเอาช้างมา
ช้างช้างเย็ดมา
User joined your channel.
ช้างหนีเลยสัตว์
อุ้ยโอ้
อุ้ยใครมาปั่นใส่วะตาย
โอ้ยมานาหมดขอยืนเขย่ามานาก่อน
ลงช้างนี่หว่า
แม่งช้างไอรอนแมนนี่หว่า
ไอ้นูคอมมานเดอร์
จอดช้างแล้วอัดอัด
ไหนไหนช้างอยู่ไหนลอง
ฟุกฟุกไม่ค้างอ่ะ
ลงบอกวะ
มีใครไม้ค้างอ่ะ
ไหนช้างอยู่ไหน
ตะฟุกตะฟุกไม่ค้าง
ออกหน้าบ้านไปทางขวา ช้าง
หน้าบ้านไปทางขวา
ช้างจะตายนะเอาดิ
ไหนว่าช้างเย็ดกูไปไหน
ใครเล่นปืนไฟอยู่ผมเอา
ตามที่คนวิ่งไปเลยครับ
ปืนไฟเนี่ยมีคนประจำการแทนด้วยนะ
เราไปซื้อป้อมช้างมาได้ไหม
แต่เราไม่
ช้าง
เราไม่
เอาช้าง
ป้อมช้างได้
เจอช้างเย็ดแล้ว
โอ้ยมีคนบุกมีคนบุก
ช่วยหน่อยแล้วช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้ย
ใครนี่ใครนี่ใครนี่
ธนูโคตรแรง
แม่งมาคุ้มกัน
ไอ้ตะฟุกตะฟุกตะฟุกไม่ค้างฟุกฟุกตะฟุกไม่ค้าง
เอาไว้แล้วมันจะลงมา
กดปิดไมค์ก่อนแล้ว
ตาเจอช้างเย็ด
ช้างอีกแล้ว
ช้างล้มช้างล้ม
หัวเราะหัวเราะ
ใครฆ่าช้าง
ใครไปนั่นมัน
ใครฆ่าช้าง
กดดูสกอร์เลยใครฆ่าช้าง
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นธนู
เฮ้ย ผมขอ
บ้าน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 แล้ว
ผมขอทีมซ่อมป้อมด้วย
ซ่อมป้อมเหรอ
เอาล้มแล้ว
ต้องไปซื้อ
ไม่มีใครมีเลยเหรอ
ไปไหนไปไหน
เวร
มีค่ะ
เขาอยู่โอ้ยโอ้ยโดน โอ้ยตายตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งช่วยกูลุกลุก
ขอบคุณค่ะ
ช้างตายดิไอ้สัตว์ท้องดิ
ช้างเย็ดดิช้างเย็ดดิช้าง
เออ
ขอขยับ